ฝนมันตกเยอะ ถ้าฝนตกเยอะ น้ำอ่ะก็จะท่วมบ้านเราเลย
เอาเหรอ แล้วทำไมฝนถึงตกนั้นไหนพูดให้แม่ฟังหน่อยสิเจด้าเรียนมาว่ายังไงนะ ฝนตกเพราะอะไรทำไมถึงฝนตกอะคะลูก
เพราะน้ำ
เพราะอะไรมีน้ำ แล้วมีอะไรอีกนะ
แล้วก็มีสลา
มี sunlight sunlight ไปทำอะไรอะคะ sunlight ทำอะไรไหนพูดให้ฟังสิเร็วๆแม่จะได้ไปเล่าให้ยายฟังกับน้าจ๋อมน้าจ๋าฟัง ยังไงนะ
คุณ
จะได้ไปเล่าให้พี่ๆฟังว่ายังไงนะทำไมฝนทำไมฝนถึงตกเกิดจากอะไรลูก teacher สอนว่ายังไงนะเกิดจากอะไรบ้าง
เกิดจากสลาย
ชิมตาแม่แล้วอ่ะ sunlight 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 ส่องลงมาเจอ
เจอน้ำ
water ใช่ไหมอ่ะเจอ
water
water เสร็จแล้วยังไงอีก
ก็
พระอาทิตย์ส่องแสงลงมาเจอน้ำแล้วก็เป็นไงคะ ก็เกิดเป็นอะไรไอน้ำ
เป็น ก็เกิดเป็นไอน้ำ
ระเหยขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ระเหยขึ้นไปเป็นยังไง จับตัวกันเป็น
เถาะก้อนเมฆ
จับตัวกันเป็นก้อนเมฆ จับตัวกันเป็นก้อนเมฆยังไงคะ จับแบบแน่นๆเลยใช่ไหม จับเป็นก้อนใหญ่ๆ
ใช่ ก้อนใหญ่มาก
เออ ก้อนใหญ่แล้วก็แน่นด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่า พอก้อนใหญ่แน่นๆแล้วไงต่อ แล้วไง ก้อนเมฆรับน้ำหนักไม่ไหวใช่ไหม มันก้อนใหญ่เกินไปเกิดการควบแน่นของก้อนเมฆใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ความแน่นของก้อนเมฆ ก้อนเมฆเลยต้องทำยังไง ทำยังไง
เลย เลยต้องฝนตก
ใช่ ฝนก็เลยตกลงมา ตกลงมาสู่ไหนคะ
จุด
สู่แม่น้ำ สู่ถนน สู่ท้องฟ้า ถูกสู่ป่าไม้ใช่ไหมลูก อ่า ก็กลายเป็นแม่น้ำ เสร็จแล้วแม่น้ำก็ไปเจอพระอาทิตย์อีก ก็ระเหยขึ้นไปอีก เป็นวัฏจักรของน้ำใช่ไหมลูก เป็นอะไรนะ เจด้าเรียนอะไรมา
ใช่
เมื่อวานนี้คุณครูสอนอะไร The water อะไร water cycle ใช่ไหมอ่ะบอกคุณบอกพี่ๆสิ เรียนอะไรนะคะ The water อะไรนะ
เรียน แต่ว่าเธออะไร
The water cycle ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พูดสิ
The water cycle
วัฏจักรของน้ำใช่ไหมลูก bye bye กันนะคะ เจด้าบอกเรื่องน้ำ
บ๊ายบายเดี๋ยวจะได้โชว์รูปให้ดู
bye bye ไหนรูปอะไรเนี่ยเอาไปเอามาหยิบมาให้พี่ๆไปดู
หนูจะให้
ไหนที่เจด้าทำน้ำอ่ะ วัฏจักรของน้ำไปเอามาโชว์พี่ ที่เจด้าทำที่ teacher สอนอ่ะ พระอาทิตย์อะอยู่ไหนไม่ใช่อันนั้น พระอาทิตย์ที่ทำพระอาทิตย์เนี่ย จานกระดาษ อ่ะหยิบมาให้มาให้พี่ดูด้วยมาให้พี่พี่ดูอ่ะมาโชว์ตรงนี้นี่ไงอ่ะโชว์หันหน้าไปทางนู้นสิเขาจะเห็นได้ไงหันหน้าไปหากล้อง
อันนี้ก็คือสไลด์
ไหนนี่นี่
สไลด์เจอน้ำ
นี่โชว์แบบนี้สิเวลาโชว์นี่หันไปหากล้องแบบนี้อ่ะ
อันนี้
สไลด์สไลด์เจอน้ำนี่เห็นไหมคะส่องแสงลงมาเสร็จแล้วก็เป็นยังไงเป็นไอน้ำ
ไอ้น้ำ
เออระเหยขึ้นไปจับกันเป็นก้อนเม
เม
ฆอ่าเสร็จแล้วยังไงอีกคะก้อนเมฆเกิดการควบแน่นใช่ไหมลูก
ฆ ใช่
อ่าทำให้ก้อนเมฆนี้ก็เลยต้อง
ฝนตก
ตกลงมาเป็นฝนตกอ่าฝนตกลงมาสู่แม่น้ำ <laughs> เจด้าทำเองอะโชว์เพื่อนๆสวยแค่ไหนเจด้าระบายสีเองนะคะนี่อ่าสวยไหมคะ
เจด้าเจด้าระบายผลไม้
เจด้าระบายสีเอามาโชว์
มา
เดี๋ยว